ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี
สวัสดีค่ะ คณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลก ตลอดจนผู้ปกครองนักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะคะ ค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ผู้อำนวยการพบครูนักเรียนสุดสัปดาห์นะคะวันนี้ ตรงกับวันที่ 16 พฤศจิกายน 2555 นะคะ เป็นประจำทุกวันศุกร์เวลา 15:30 น.โดยประมาณนะคะผอ.ก็จะมาพบกับคณะครูและนักเรียนเป็นประจำก่อนปิดวันหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์ ในอาทิตย์นี้ ครูยุพาอาศิสเวตกุลก็ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการให้มาปฏิบัติหน้าที่แทนเนื่องจากผู้อำนวยการติดภารกิจจำเป็นนะคะ ค่ะ โดยเฉพาะอาทิตย์นี้นะคะจะมีวันปิดพิเศษในวันจันทร์ ที่จะถึงนี้นะคะก็คือวันที่ 19 พฤศจิกายน 2555 เนื่องด้วย จะมีคณะครูทุกคนเลยค่ะ ไปประชุมกันที่โรงแรมเกนติ้งนะคะเนื่องด้วยว่า ท่านผอ.เขตคนใหม่ที่เคยมาพบกับนักเรียนแล้วนะคะชื่ออะไรคะ ค่ะชื่อนายธวัชแซ่ห้ำนะคะท่านเป็นผอ.เขต คนใหม่นะคะของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นราธิวาสเขต 2ของเรานะคะ ค่ะ ก็คุณครูทุกคนก็จะไปประชุมกันที่นั่นโรงเรียนจึง ปิดพิเศษในวันจันทร์นะคะก็เป็นโอกาสดีของนักเรียนทุกคนเลยค่ะที่จะมีวันหยุดติดต่อกัน3วันนะคะ ในโอกาสที่ปิดติดต่อกันเช่นนี้นะคะ นักเรียนก็อย่าประมาทนะคะ คุณครูให้การบ้านไป เราก็ต้องวางแผนทำงานทำการบ้านให้เสร็จ นะในเวลา3วันมีเวลาเยอะแยะเลยนะคะ อย่ามาโรงเรียน พอเปิดเรียนปั๊บ การบ้านไม่เสร็จก็แสดงว่าเป็นไงคะ ไม่รับผิดชอบดังนั้นเราฝึกตนเองให้มีวินัยด้วยการรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายด้วยนะคะ ค่ะนักเรียนคะ ในวันหยุดวันที่ 19 พอรุ่งขึ้นเป็นวันอังคารที่ 20 พฤศจิกายน วันนั้นก็จะมีนักเรียนของเราก็คือชั้นป.6 จะไปทัศนศึกษาที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะวันนี้ท่านผู้อำนวยการก็ เรียกประชุมกันทั้งหมดแล้วนะคะเป็นการเตรียม ความพร้อมนะคะเพื่อเดินทาง พวกเราหลายคนนะคะไม่คุ้นกับการเดินทางเราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม ไม่ว่าร่างกายนะคะสิ่งของเครื่องใช้ นะคะต่างๆ โดยเฉพาะสุขภาพ ต้องเตรียมตัวให้แข็งแรงไว้นะคะใครที่รู้ตัวว่าอ่อนแอก็ต้องทำตัวให้เข้มแข็ง นะใครที่เมารถ ก็ต้องเตรียมยาเตรียมให้พร้อมนะคะ แล้วก็เตรียมสมุดบันทึกนะเพื่อจดบันทึกเราไปทัศนศึกษานะคะ ไปเพื่อ ดู มีประสบการณ์ในสถานที่นะคะ จะฝึกทักษะชีวิตให้เรารู้จักที่ทาง เรารู้จัก การปฏิบัติตนในการดู ในการชมสถานที่ที่สำคัญนะคะ เราได้เรียนรู้ ในแบบต่างๆนอกเหนือจากในห้องเรียนแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นโชคดีค่ะนะคะ ค่ะ ในวันที่ 20 พฤศจิกายนก็เป็นวันเปิดเรียนของนักเรียนชั้นป.1 ถึงป.5 แล้วก็อนุบาลด้วยนะคะ พอถัดมาก็จะมีการไปทัศนศึกษาของชั้นป.5 แล้วก็ป.4 ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็ถือโอกาสพูด ในโอกาสนี้เลยว่าทุกคนต้องเตรียมความพร้อมนะคะ ค่ะในเรื่องของ นักเรียนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่องการเล่นของนักเรียน คุณครูฟังรายการพบกันยามเช้าก็มีการตักเตือนกันไปแล้วนะคะคุณครูก็ขอย้ำ นักเรียนทุกคนเลยเวลาเล่นแล้วก็เราก็จะลืมตัวยิ่งเล่นยิ่งมันนะคะแต่ลืมไปว่าเพื่อนคงไม่มันกับเรานะคะถ้าเขา เล่น แรงๆเราก็ไม่ควรที่จะไปเล่นแบบนั้นนะหลีกเลี่ยงเลยนะคะ เล่นกันดีๆก็มีความสุขนะคะถ้าเล่นกันรุนแรงก็มีความทุกข์เจ็บปวดร่างกายเราจะเลือกอย่างไหนนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ควรเล่นอยู่บนความทุกข์ของผู้อื่นนะคะ ค่ะแล้วก็ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือโรคติดต่อตอนนี้โรคไข้เลือดออกระบาดนะคะ เด็กๆของเราบางคนก็ป่วยเป็นโรคนี้อยู่นะคะนักเรียนควรป้องกันตนเองด้วยการ ไม่ปล่อยให้ยุงกัดนะคะควรสวมเสื้อผ้าที่มิดชิดเวลานอนหรือเวลาไปอยู่ในที่ที่มียุงควรจะใช้ยาทากันยุงด้วยนะคะ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายด้วยนะคะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะตรงกับวันอะไรคะ ตอบดังๆค่ะ วันเสาร์ที่ 17นะคะวันเสาร์ที่ 17 ก็จะมีนักเรียนจำนวนหนึ่งนะคะที่มาสอบสสวทนะคะซึ่ง ทางโรงเรียนก็มีห้องสอบนะ10ห้อง นักเรียนทุกคนก็คงจะรู้ตัวดีนะคะจะต้องเตรียมอะไรมาบ้างนะคะนอกจากความรู้แล้วนะคะต้องเตรียมสุขภาพด้วย ทานอาหารมาให้เรียบร้อยนะคะแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบเครื่องไม้เครื่องมือ เตรียมให้พร้อมนะคะ แล้วก็ตรวจสอบรายชื่อของตัวเองด้วยว่าเลขที่เท่าไหร่อยู่ห้องไหนนะคะเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ปากกาดินสอ อุปกรณ์อื่นๆเช่นเดียวกันต้องเตรียมให้พร้อมนะคะ สำหรับคุณครูผู้ ควบคุมห้องสอบก็เชื่อมั่นว่าทุกท่านคงจะได้รับคำสั่งแล้วนะคะว่า เราคุมห้องสอบห้องไหนบ้างนะคะแล้วก็วิชา อะไรสอบช่วงเช้าวิชาอะไรคะสอบช่วงเช้า คณิตศาสตร์ช่วงบ่ายสอบวิชา วิทยาศาสตร์ก็ขออวยพรให้ลูกๆทุกคนค่ะที่เข้าสอบสสวท.ขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะให้ได้คะแนนดีๆนะคะ ค่ะ ในส่วนท้ายนี้นะคะ ก็ขอแจ้งคุณครู และบุคลากรทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมีการประชุม คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านที่ห้องศูนย์เรียนรวมนะคะเวลา 16:10 น.ค่ะ ก็ขอเชิญทุกท่าน พร้อมกันที่ห้องศูนย์เรียนรวมก่อนเวลาพอสมควรนะคะ ค่ะก็รายการ ท่านผู้อำนวยการพบ ครูและนักเรียนสุดสัปดาห์วันนี้ก็ขอยุติลงเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ